ก็สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ e-book แบบ Interactive สืบเนื่องมาจากการไปเจอเอกสารที่ แชร์บน Facebook ของดร.ปณิตาวรรณพิรุณนะคะ ก็เลยมีขั้นตอนง่ายๆด้วยการสมัครสมาชิก นะคะ แล้วก็ สร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ สุดท้ายก็เป็นการเผยแพร่ ก็เลย มาลองทำวิดีโอให้ดูว่ามันทำง่ายจริงๆนะคะ เริ่มมาจากที่เราพิมพ์คำว่า pubhtml5.com พอเราพิมพ์แบบนี้ นะคะ เราจะเห็นว่า เดี๋ยวนะ เราพิมพ์ เพิ่มตัว L ไปตัวหนึ่ง เราจะเห็นว่าข้างบนมันให้ sign in เราก็กด sign in เข้าไป แล้วก็ข้างล่างนะคะ ถ้าเรายังไม่เคยสมัครสมาชิกเนาะ ข้างล่างให้ sign in นะคะ sign up for a free account แล้วก็สมัครตามปกติเข้าไป แต่พอดีนี่มี สมัครไปเมื่อกี้ แต่เอกสารก็ยังไม่มีนะคะ พอเราสมัครสมาชิกเสร็จต่อไปเราก็คือเรา อัปโหลดไฟล์เลยตรงนี้ เพราะนั้นเราจะเห็นว่ามันไม่มีไฟล์อะไรในนี้เลยนะคะ เราก็สร้าง โฟลเดอร์ขึ้นมาว่าเราจะให้ชื่อว่าอะไร ทีนี้ เราก็อย่างเช่นจะลองอัปโหลดไฟล์ข้อสอบลงไปนะคะ แล้วก็แบ่งว่ามันเป็นในลักษณะไหนนะคะ ไฟล์ที่คุณจะลงอ่ะมันอยู่ประเภทไหนก็ประเภท อย่างข้อสอบก็เป็นเรื่องของการเรียนการสอนนะคะ ก็ education description จะใส่ไหม เป็นข้อสอบปลายภาคอะไรเงี้ย จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็ create ไปเลย มาแล้ว พอเรา create เสร็จเราก็ไป add ไฟล์มา ไฟล์อยู่ที่ไหน ไฟล์อยู่ในโน้ตบุ๊กนะคะ ไปเปิด browse สักครู่นึง หาไฟล์ PDF ของเราค่ะว่า เราจะเอาไฟล์ไหน เปิดขึ้นมา รอสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้กำลังอัปโหลดอยู่ ปุ๊บ เสร็จแล้ว ดูข้างล่างอะค่ะ ก็กดตรงช่อง พออัปโหลดเสร็จ ตรงนี้นะคะ มันจะบอกว่า your file upload successfully นะคะ แล้วก็กด next ก็จะเห็นว่าเมื่อตอนนี้เราอัปโหลดแล้ว มาที่ template ก็จะมีพวกฟรี โปร เราจะเอาแบบเหมือนเขาไหมอย่างเงี้ย เราไม่เอานะคะ เราจะกำหนดเอง กด next มาที่ time theme นะคะ เราจะแบบไม่เอาธีม แล้วก็กด next อีกรอบหนึ่ง เราจะมาตั้งค่าที่ advanced ตัวเนี้ย เราจะเห็นว่า background เราเนี้ยก็คือหน้าปกเอกสารเราไม่มีนะคะ เราก็สามารถที่จะ add เข้าไปก็ได้ ถ้าเราเตรียมไฟล์แล้วนะคะ แล้วก็ต้องเป็นแบบ เป็นไฟล์ภาพ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ภาพลงไป <coughs> เอาไฟล์ภาพลงไปก็คือ สักครู่นึง อยู่ที่ไฟล์ไหนดี สมมติเราเป็นไฟล์นี้แล้วกันเนาะ เป็น พอเราได้หน้าปกเสร็จตรงตั้งค่าตรงเนี้ยเราให้สังเกตที่คำว่า QR code ตัวเนี้ย ให้เราตั้งเป็น embed เพราะว่าเราต้องการแชร์นะคะ แบบ QR code แล้วก็เสร็จแล้วปั๊บทำไงต่อ ก็หมดละ เหลือ create อย่างเดียวติ๊กเลย เสร็จละ ง่ายไหม รอแป๊บนึง ที่สำคัญคือเราต้องเตรียมไฟล์ PDF เราไว้นะคะ ตรงนี้สามารถใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนได้ 91% ละ รอสักครู่ ดูว่าหน้าตาเป็นไง นี่มาแล้วนะคะ มาแล้ว อันนี้คือตัวของเรา เมื่อกี้เราอัปโหลดหน้าจอ ตรงนี้ก็จะมีการตั้งค่านะคะ ตัว embed code แล้วก็แชร์ แชร์เราจะแชร์ไปที่ไหนนะคะ จะแชร์ไปที่ Facebook หรือก๊อปลิงก์ไปวาง หรือ QR code ตัวนี้ที่เขาให้มานะคะ แชร์ให้เพื่อนเลยก็ได้ หรือเราจะลอง preview ดู ตัว A ก็คือ preview ดู จะเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ในรูปของ เรามาดูตรงนี้ก็ได้ เราจะเห็นว่า my pub ของเรามีชื่อว่าข้อสอบ กดดู ดูซิว่าจะเปิดได้ไหม นี่เสร็จแล้วนะ มีอยู่6หน้า เห็นปะ